จะดิ้น เดี๋ยวมาข้าจะช่วย ก็เองรัดข้าทำไมเนาะ นี่ ไม่มีมีด เจอกรรไกรตัดเล็บนี่แหละ ไม่ได้พกอะไรมาด้วย ติดมากี่วันแล้วก็ไม่รู้ จริงก็ เองจะเดินหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะ จริงเองต้องถอย <coughs> เดินหน้าไม่ออก ตัดเล็บไหม มันจะงับเราขี้เกียจไปทำเลย ได้ยินสิ จบแล้ว โอเค แล้ว ไป ไป ทีนี้ ขอให้โชคดี ไป ขอโทษทีนะ ที่เหยียบเองแรงไปหน่อย